มาแล้วทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับกับนาย P Guard Gamer วันนี้เราจะมาเล่นเกมวันพี ไคซุคุบุโช3นะฮะ นะโอเคไปกันเลย ไปเลยบอกให้เล่นรอใช่ไหมโอ้แต่รอเขียนผิดไปนะ รอ เชงไหมเชงไหมไม่เชง แซ่โอเคพูดมาก นะ เป็นไง ฮะ เสียงกูโลมเดิมแล้วเทพเหรอ เอาใครเนี่ย อันนี้กันใครเดียลูกี้รีเจน เราเป็นลูกี้เราก็ต้องเอาลูกี้ดิ หรือเราไม่ได้เป็นวะ มีทั้งสามพักสามพวก เป็นลูกี้ดีกว่า เป็นญาติกับลูฟี่ป่ะนะ เคเคเค คิวเลเวล คริวคริวคูคริวคูคู คริวโอ้ยช่างมันเถอะ จะคริวจะครูจะอะไรก็ช่างมัน ไหนดูหน่อยสิ แชมเบอร์ นี่เอาแชมเบอร์มาแชมเบอร์นี่ วิ่งสิครับรอมะเขือเปาะอะไร จะบอกเคล็ดลับของรอในวิธีการเล่นให้ฟังนะ เราไม่ต้องเปิดรูไม่ยากนะฮะเราแค่โจมตีไปเฉยเดี๋ยวมันก็เปิดรูไม่เอง ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอสตูมากันดีเดี๋ยวมันก็เปิดรูไม่เองฮะ เชื่อมสิผมรู้ผมเรียนมา ไหนลองท่าแรกดีกว่า นี่ไม่ต้องเปิดรูม นี่เอาไงท่าสองอะหนึ่งสองอ๋อจำไม่ได้นี่ นี่ตบ นะใช้นี่ดิ เขาจะช็อก เขาจะช็อก นี่เขาจะช็อก เขาจะช็อก นี่เอาไงล่ะ อย่าแท็กนะ แท็กนี่แท็ก แท็กแล้วฟันรัวๆไหนลองนี่ดิ นี่แท็ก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  ไหนลองดูดิ อันนี้คืออะไร อ๋อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นฟันธรรมดาเฉย หนึ่ง นี่ ยังไงต่อ เขาตัวช็อก เขาจะช็อก ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่บีบหัวใจ มองไม่เห็นเลย อยู่ไหนเอาเนี่ย นี่นี่นี่ เอาไงอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน1 2 3นี่ injection shot defeat กราฟไม่ได้ ฆ่ากราฟก่อน กราฟอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยกราฟกราฟกราฟ กราฟประธานนี้ไปกินเลย แท็ก นี่ นี่กราฟกราฟใส่หมวก เปลี่ยนหัวอ้าวเปลี่ยนไม่ได้กราฟปล่อยฮาคิอยู่ เขาจะช็อก นี่ injection shot 1 2 3 4นี่เปลี่ยนกลายเป็นลูกกระสุน นี่ นี่ แชมบลู เอาหมวกมา อะไรนะเฮ้ย พวกกังเอ้ย วิ่งไปสิ เฮ้ยกำลังจะฟรีอ่ะอย่าเพิ่งฟรีดิ ตายไปซะ โอเค เรียบร้อยมันเสร็จกูไปแล้ว เฮ้ย วิ่งไปอย่าเพิ่งตายนะชอปเปอร์ นี่อะไรเฮ้ยตาตัดภูเขามาแล้ว ฟิงตัดภูเขาเอาไง ปล่อยฮาคิ เดี๋ยว ลูจิมันเป็นฮะเอ็มเป็นลูกี้ตรงไหนนะ เขาจะช็อก เฮ้ยหนวดขาวหนวดขาวมาหนวดขาวมาแล้วอ่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  นี่ เอาท่านี้ไปกินเลย เฮ้ย แท็กแท็ก นี่เอาไงอ่ะเฮ้ยหนวดขาว นี่ข้าหนวดขาวแล้ว นี่อึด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  นี่ injection shot อุ้ยแปซิฟิซ่า แชมเบอร์1 2 3 4นี่แปซิฟิสตาโดนไปหน่อย โอ้ย โอ้ย นี่ ชุก นี่อะไร ชุก นี่ ลืม
これくれで満足しとくか。
นี่ นี่ injection 1 2 3นี่ injection shot แท็ก นี่แท็ก นี่ เอาไงนะฮะ1 2 3 injection shot 1 2 3 injection ชับโบเอาเฮ้ยมันไม่ใช่คุณธา injection shot injection shot injection shot ช็อตเยอะจัง injection shot อู้เยอะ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 ต้องใช้ท่าภูเขาตัดแล้ว ตัดภูเขาไม่ใช่ภูเขาตัด นี่อู้ชอปเปอร์เต็มเลย เอาไงล่ะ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  เอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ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  เอาไงล่ะฮะ อือ ไหนอยู่นะ เขาตื่นช็อก นี่ คือที่ชุก คาทีเชื่อไงต่อ เย้มีเพื่อนเป็นเอดมามีเพื่อนเป็นเอด มีเพื่อนเป็นเอดมา อันนี้จริงชื่อเอสมันอ่านว่าเอดนะ เพราะว่าชื่อมันแปลว่าหนึ่งเหมือนไงไพ่อะเราเรียกว่าเอดอะมันก็อ่านแบบเดียวกันแหละ แต่สำเนียงญี่ปุ่นมันออกไปออกเสียงว่าเอสไง แต่จริงก็เรียกเอดแหละ เฮ้ย มันจบแล้ว ไข่อากาศ มัดหกราชา ลัมโบควินตูมโอ้ เอามาเลย จะเอากันให้ตาย ชัมโบ นี่เขาตื่นชุก จะโชว์ได้ อินเจ็คชั่นช็อต อู้เยอะเลย Hero power เอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะ
お前のような
นี่ อย่าไปดีกว่า เอาใครดี เอสแล้วกัน
この地はもらっておく。文句はねえ。
อุ้ยท่าตัดภูเขา
歯車を壊したぞ。
นี่โอ้โหดีเลือดลดเลย
引き返せぬ。
ปล่อยฮาคิ ไงโหดี้งงเลยเกิดอะไรขึ้นเนอะ โหดี้อย่างงเด็ดขาดอุ้ยโอ้ยลองเรียนแบบท่าจินเบมาเลย อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เคาน์เตอร์ชุก นี่ 1 2 3 อินเจคชั่นช็อต 1 2 3 4ชัมโบอุ้ย 1 2เอาไหม1 2แท็ก จบอ่ะเอายังไม่รู้เรื่องเลย จบไวจัง
喜ぶことでもねえ。
เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ได้ระดับเอสทำไม อีกแค่28ตัวเองอะ ไม่ yes โอเค โอเคนะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงสำหรับ รอแล้วนะ ตัวต่อไปอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์แล้วนะคลิปเก่าไม่เอาแล้วนะเอาคลิปนี้แทนแล้วนะหมดเวลาคอมเมนต์แล้วนะ โอเคนะเข้าใจไหมโอเคอยากให้เล่นตัวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์อะไรบอกมาก็ได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับวันนี้สำหรับ วันนี้ผม P Guard Gamer ดิกว่าจะพูดได้ผม P Guard Gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์แต่ขอแค่ subscribe ก็พอแล้วแค่นี้ก็อุ่นใจ สำหรับวันนี้ P Guard Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน
<laughs>